สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปายมาพบกับเป่าเพชรพอกินเหมือนเก่าเหมือนเดิม เดี๋ยวมานะเขา แกะให้ เยี่ยมปะ เบื่อ เบื่อนาย เบื่อนายคน บอกตรงๆว่าเบียร์นาย เห็นป่ะเปล่า
ยำน้ำเด้อ ค่ะขอเลย
หนูจะได้กินของวันค่ะ
อืม
หนูจะได้กินของวัน พี่ปอไปเข้าแถว
พี่ฟังไปเข้าแถว
พี่หาพี่ฟังไหม
ไม่ไปแล้วพี่ฟังไปเรียน
เอาไหนอ่ะ เอาโอเค โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พี่จับบอลนะคะ
อืม
ไม่ต้องกลับอยู่นี่แหละ
พี่จับมือนะคะ
ไม่ไม่
พี่ปังยังไม่มา
พี่ปังอยู่โรงเรียนเขาจะมาได้ยังไง
พี่จับมานะคะ
ยัง
ยัง
พี่จับมานะคะ คนนี้มันเอา มาขายเลย คนนี้มาเอาไข่มาแล้ว คนนี้เอามาขายแล้ว นี่เอามาขายทำไม
อืม
มาไหน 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 แล้วไฟหายไป F F F P F P F P
อืม
อ้าวยามเลยสิรวยหรอก งานรวยแมวนะ
อืม เอาไว้จิ้ม
เออทีนี้จากคนไปอยู่ดงอยู่ป่า
ที่ไปกินจ้ะ ที่จ้ะ
นะ
ที่ใช่ไหม
อืม
ที่อยู่ในดงในป่าอยู่ เบื่อหน่ายคน
ปอ ปอ เอา เฮ้ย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  มานี่ จิ้งจกอยากไปแกะสัตว์ในโรงเรียน เช้าแล้ว เช้าแล้ว
เอาแล้วเหรอ
นะเอามาไป เอาไปเข้า เอาไป เอาไปไป ตกใจ
อ๋อไม่รู้แล
น้อนอยู่เรื่องเงี้ยน
ว
นอนอยู่บนบ้าน
ป๊าไปไหน
อยู่บนบ้าน
ป๊าไปไหน ไปไหนมา
มักหมาแล้วครับ ทำดูอะไร ทำนี่อะ ไม่อยากเบิ้งเบิ้งเบิ้ง